สวัสดีครับทุกคนนะวันนี้กับช่องพี่เขื่อนTGนะครับวันนี้ก็อยู่ในอีเวนต์อ่าอีเวนต์สร้างสะพานของ Truck Simulator นะครับก็เล่นกันเลยนะครับผมกดจอย นะนี่ก็ต้องไปไลฟ์ต่อนะครับนี่ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวรอรอคนก่อนนะเล่นแค่นี้ไม่พอหรอก นะครับ มาเล่นกันหน่อยเร็ว สองคนเอง อ่าได้ออกคลิปด้วยนะครับ นะ พี เอล เดี๋ยวก็อาจจะสมัครทีมงานเขื่อน TG นะฮะบริษัทเขื่อน TG รู้ไม่รู้จะใครจะเข้าร่วมบริษัทบ้างนะก็อยากมีนะอยากสร้างบริษัทแบบ กวนรถบัสอะนะ แบบคาราวานรถบัสอย่างเงี้ยนะอยากมีมากเลยนะครับนะก็สองคนเองเดี๋ยวเดี๋ยวก็รอพวกนั้นเล่นนะ ห้องเมื่อกี้ก็คนเยอะมากแต่มันบั๊กนะรถคว่ำ เดี๋ยวคลิปห้องเก่ายังมีอยู่แต่ก็เดี๋ยวเอาลงมาลงให้นะ อันนี้เล่นน้อยครับเดี๋ยวพอ live stream แต่พอกดไลฟ์ไปปุ๊บคนมาเยอะเลยนะ ยังไม่ไลฟ์ทีนี้ยังอัดคลิปอยู่นะครับ ไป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 
Let's get started. Drive safe.
ไปแล้ว อัดคลิปอยู่อัดคลิปอยู่ อัดคลิปอยู่นะ เออ ขี้ ตามมาตามมา ตามมาตามมา นี่นะครับเป็นแม่เออ เป็นไงนิสัยดีนะฮะเออคนรับรับ เอฟ อาร์ พี บี ไทยไทยนะก็เป็น เอฟ ซี ของพี่เขื่อนTGเหมือนกันนะครับก็ นะ หลายคนมากผมเล่นออนไลน์แล้วก็ทักว่าพี่เขื่อนใช่ไหมครับผมก็แบบเออรู้สึกภูมิใจมากนะและอีกคนหนึ่งที่ผมอยากอยากขับกับเขาก็คือฮอม็อกนะครับผมอยากขับกับช่องฮอม็อกมากเลยนะไม่รู้เขาจะไลฟ์ไหมนะฮอม็อกเนี่ย นะผมก็เออเห็นเขาขับกันเขาก็มีลูกน้องเยอะเหมือนผมเลยนะตอนนี้ก็อยากจะขับกับเขานะฮะ collab กันง่ายๆนะฮอม็อกนี่ผมก็ใช้ช่องผมอะไปเม้นเขาไปเม้นเขาหลายรอบผมก็แบบถามปัญหาเขาอะไรอย่างเงี้ยนะ เออนะแล้วก็สายเดียวกันนะครับสายความรู้นะไม่ต้องแย่งอะไรกันมากนะผมไม่ถือว่าเขาเป็นคู่แข่งนะ เออผมถือว่าเขาช่วยโปรโมทเกมนี้ให้คนเล่นเยอะๆอย่างนั้นได้ประโยชน์กันทั้งสองฝ่ายนะครับนะ เออฮอม็อกเนี่ย เขาเมื่อก่อนเขาเล่นเกมผีนะผมดูคลิปเกมผีผมดูเขาเขาก็เล่นนะ ผมก็ชอบเกมผีเหมือนกันแหละนะ ต้องเปิดเพลงใจลอยคอยแฟน <laughs> ไม่ได้เปิดนะครับอ่ะ เดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันตอน live stream เนาะ ตอนนี้ก็คลิปอัดไว้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะไปดูที่สะพาน สะพานมันอยู่ตรงไหนวะ นั่นไงโดนหนึ่งดอก เออไป เดี๋ยวรอรอคนนู้นมาก่อนนะครับอ่าเนาะ มามา เดี๋ยวเราเข้ามาก่อนนะครับเปิดแอร์ดีกว่า เอาเย็นๆไปเลย เปิดแอร์ยี่สิบห้าดีกว่าเดี๋ยวเย็นเกิน นี่ยี่สิบห้าพอดี บีบได้หากันได้ไหมไม่รู้เขาจะได้ยินไหมนะ ตามมามา ไปสร้างสะพานต่อ เดี๋ยวต้องขึ้นทางด่วนต้องขึ้นทางนี้นะครับทาง รูปผีเสื้อเนาะ เออเดี๋ยวก็ต้องไปไลฟ์เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะตั้งค่าไลฟ์รอไว้เลยนะ เดี๋ยวไปไลฟ์กับนีโม่นะครับนะนีโม่ทีวีแอปแห่งดีแห่งการไลฟ์ อ๋อลงถนนล่าง อ๋อนี่เลยหลักขับอยู่บนเส้นหลักแล้วนี่ว่ะ
Exit right.
มาละมาละ ไป ไหนสะพานนะอยากเห็นจังสร้างยังไง มันจะให้เราไปสร้างสะพานหรือว่า น่าจะขนไปขนกลับนะ อีเวนต์สร้างสะพานเหรอ ผมเดานะว่ามันน่าจะให้เอาขนของไปตั้งไว้ นะ หรือไม่ก็ให้เราเอาเอารถไป น่าจะถมแบบถมดินไหมเออยกดัมได้ไหมวะ เออยกดัมได้ไหม เฮ้ยขอยกดัมได้นะอยากให้ยกดัมได้ยกดัมอ่ะ เออเอาไหมอ่ะเอออาจจะได้ก็ได้นะครับ ตามมาตามมา ไหนวะสี่สิบแปดกิโลเมตร อ๋อเส้นนี้เคยมาแล้ว ค่ะเยี่ยมเยี่ยมเนี่ยนิสัยดีกำลังไปยังไงอ่ะ เฮ้ยข้างหน้าใช่ไหม อ๋อสร้างสะพานอ๋อนี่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  อ๋อกำลังสร้างอยู่นะครับ เฮ้ยจะเอาทรายไปถมเหรอ เฮ้ย ป๊าด เอาเอาเอา เอาทำไมทางไปมันดูลำบากอย่างนี้ อ๋อจะไม่ได้เป็นแบบใหม่เนาะให้เราไปสร้าง โอ้ยรถเยอะจังเว้ยอ๋อมีรถสิบล้อด้วย อ๋อมันให้เราไปลงตรงไหนโอ้ข้างล่างเป็นเมืองนะครับ น่าจะเป็นเมืองใหม่เนาะโอ้มีเครนด้วย อ๋อสะพานใหม่เดี๋ยวถ่ายรูปก่อน โอเคครับจอดรอเนาะโอเคมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วต้องไปลงตรงไหนข้างหน้าใช่ไหม โอ้สะพานนี้ก็สร้างเยอะมีแมคโครแมคโคร นั่นไหนมันได้จอดข้างหน้านะครับ ไม่รู้จะจอดทำอะไรนะอ๋อข้ามทะเลใช่ไหมนี่ เฮ้ย เฮ้ย อ๋อ อ๋อเราขนดินมันเพิ่มมันก็เลยสะพานได้ฐานเล่นไหม เอ้ยมีรอแล้วด้วย ปั๊บปั๊บ เออเริ่มได้สะพานแล้วเริ่มได้สะพานแล้ว เมื่อกี้ครึ่งฐานมาตอนเราเล่นนะใต้ฐานแล้วขึ้นมาแล้ว
You have reached your destination.
เอาเริ่มเริ่มกดสคริปต์เอาตายแล้วสะพานเริ่มเป็นโครงแล้ว I don't care เอะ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  ไป มา มาสร้างต่อ เออสะพานเริ่มยาวแล้ว กั้งกบซอง
You have reached your destination.
สาวไทยพวนทำสวนทำนาทำไร เอาสลังร่างกาย หน้าลงเบื้องตาม ถึงตากได้ฝนทนทาง อันนี้ยังไม่ดี โอ้ลาดลาดถนนแล้วโอเค มันจวนใจ สะพานจะเสร็จแล้ว อ่า แต่ว่าตอนแรกก็เพิ่งเขาสร้างกันมานะก็แบบสร้างกันต่อกันเรื่อยๆนะโอเคโอเคเดี๋ยวเราไปเล่นเดี๋ยว stream ต่อนะครับวันนี้ก็เรื่องกันลาไปก่อนนะสวัสดีก่อนสวัสดีครับรอเองไปน้องเอ้ย
ครับตอนนี้ก็พี่เขื่อนก็ได้เปิดช่องใหม่นะคือช่องเขื่อน ที จี Music นะครับเป็นช่องเกี่ยวกับการ cover เพลงของพี่เขื่อนนะครับเพลงที่ได้รับการ cover นี่ก็จะลงช่องนี้นะครับนะใครที่อยากดูก็ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับนะกดกดติดตามกันได้เนาะ นะติดตามไว้เยอะนะครับผมนะใครอยากพี่เขื่อนร้องเพลงขอเพลงมาได้นะครับผมเดี๋ยวจะ cover ให้ฟังเองนะฮะ ติดตามเยอะนะจุ๊บ